อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความสุขสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โปรยปรายและประสบแด่ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านพี่น้องมุสลิมีนมุสลิมาตอัลลอฮุมมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนายาอัลลอฮ์ขอให้ฝนนั้นตกรอบๆเราอย่าได้ตกที่เรานะตอนนี้การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแม้ว่าจะเป็นสุเราะห์สั้นๆแต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะผลักดันลูกหลานของเราให้ความสนใจกับการอ่านกุรอานท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับกำชาให้เราอบรมกุลบุตรกุลธิดาปลูกฝังจิตสำนึกเขาให้ความรักอยู่สามสิ่งด้วยกันอัดดิบูเอาลาดะกุมอะลาซะลาซิคิซอลิน ฮุบบุนบียิกุมวะฮุบบุอะฮลิบัยติวะกิรออะตุลกุรอานท่านทั้งหลายจงอบรมบ่มเพาะกุลบุตรกุลธิดาของพวกท่านให้มีความรักมีจิตสำนึกมีความสุขกับสามประการด้วยกันประการแรกอบรมลูกหลานของเราให้มีความรักต่อท่านบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่สองปลูกฝังให้หัวใจเขานั้นมีความรักต่อบรรดาบรมวงศานุวงศ์ในท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประการที่สามตรงประเด็นครับอบรมบ่มเพาะให้เขานั้นมีความรักในการที่จะอ่านอัลกุรอานอบรมบ่มเพาะให้เขานั้นอ่านกุรอานให้ถูกต้องและการทดสอบในวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญในการที่จะผลักดันลูกหลานของเราให้มีความรักในการอ่านอัลกุรอานเบื้องต้นครับสอนให้เขารักกุรอานก่อนสิ่งที่จะตามมาก็คือเขาหมั่นที่จะอ่านอัลกุรอานและเขาก็จะมุ่งสู่ความประณีตในการที่จะออกเสียงออกอักขระชัดเจนต่างๆนานาในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการอ่านกุรอานอิสลามส่งเสริมให้เรานั้นเรียนรู้ทุกวิชาการครับทุกวิทยาการเราเองไม่สามารถที่จะเบี่ยงเบนออกจากมันไปได้ก็คือวิชาการทางด้านศาสนาเป็นสำคัญยิ่งในเรื่องของอัลกุรอานปลูกฝังให้เขานั้น อ่านกุรอานได้ก่อนส่วนวิชาอื่นตามมาเป็นความสำคัญลำดับสอง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่เป็นอิสลามิกชนหรือมุสลิมต้องให้ความสำคัญกับลูกของเขาด้วยกับการอ่านอัลกุรอานก่อนสิ่งที่จะส่งผลบุญให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็คือความดีงามที่ลูกหลานของเรายังทำอยู่สำคัญก็คือเสียงอัลกุรอานยังดังอยู่เป็นเนืองนิดในบ้านของท่านเองแม้ว่าแผ่นดินจะกบใบหน้าของท่านไปแล้วก็ตามแต่ผลบุญยังหลั่งไหลและผลบุญแม้ไม่ได้ตั้งเจตนาจะหะดียะห์ผลบุญให้พ่อแม่ก็ตามผลบุญของการที่ลูกหลานอ่านกุรอานนั้นจะหลั่งไหลไปสู่พ่อแม่โดยอัตโนมัติเป็นผลบุญที่อยู่ในตาชั่งคุณงามความดีของเรายันวันกิยามัตด้วยเหตุนี้ครับการทดสอบในวันนี้ต้องการอยากจะฉายภาพให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องให้ความสำคัญกับการอบรมบ่มเพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านอัลกุรอานใจสำหรับพ่อแม่ครับที่ลูกของท่านสามารถที่จะ อ่านอัลกุรอานแบบจดจำแม้ว่าจะเป็นสุเราะห์สั้นๆภูเขาลูกใหญ่ๆที่เป็นลูกใหญ่ได้มันก็มาจากก้อนกรวดก้อนเล็กๆหลายๆก้อนผนึกรวมกันจนเป็นภูเขาใหญ่อย่าดูถูกอามัลอิบาดะห์เล็กๆน้อยๆเพราะสิ่งนั้นแหละมันอาจจะเป็นสาเหตุที่นำพาเราเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าลืมถามลูกหลานของท่านด้วยว่าอ่านอัลกุรอานได้แค่ไหนแล้วลูกอ่านกุรอานคล่องหรือยังลูกไหนลองมาอ่านให้ปะมะฟังหน่อยสิลูกเพียงแค่นี้แหละครับอินชาอัลลอฮ์ดูอาผ่านปากจากพ่อแม่อัลลอฮ์ตะอาลาจะรับเป็นพิเศษคำพูดของพ่อแม่เมื่อเราจะพูดกับลูกอย่าด่าลูกอย่าประชดประชันใส่ลูกด้วยคำพูดคำจาที่บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าคำพูดที่เราลั่นวาจาออกไปอาจจะกลายเป็นดุอาให้ลูกเราก็ได้ควรให้กำลังใจลูกหลานของเราพูดจากับเขาดีๆการนำเสนอในภาคส่วนของการทดสอบเยาวชนชั้นประถมต้นไว้เพียงเท่านี้ในฐานะตัวแทนของคณะกรรมการอาจารย์กาดาฟีและก็อาจารย์มูฮัมหมัดอาลีผมชฟีมะฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์